เนย เนย แม่เขียนเจ้าของเลย
เด็กซื้อมา
เขาจะมองเห็นไหมนะสีนั้นอะเออมอง
พี่เนยน่าจะนั่งได้
ใช่ไหม
กระต่าย ปอเปียวกระต่ายอีกหนึ่งตีอันนี้สืออันนี้อะไรปอเปียว สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมาตามหาน้องหมานะคะ
เอาเนยเอ๊ะ เนย
น้องหมาเราหายนะ แต่เป็นอีกตัวหนึ่ง
มาอ่านดิวะ เขาอ่านไม่ออกยังมาอ่านดิเนี่ย
ยายอะไรอ่ะ ยายอะไร
อ่านดิ
ยายปุ้ย
โห เขียนชื่อเก้าอี้ซะด้วย
อันนี้ของป้าปุ้ย
ป้าแป๋วแล้วก็พี่ต่ายแล้วก็ป้าปุ้ย
เองจะไปใช่ไหม
ไปไหน
อ๋อไม่
หามันบ่เห็นดอกสุดเป็นบ้ามันน้ำหามัน
ไม่ใส่
หนูอย่าเอาไปปล่อยไว้อย่างนั้นดิลูก
น้องปุ้ยหนู
เราก็จะไปตามหาน้องหมาไม่ใช่ตัวนี้เนาะอีกตัวหนึ่ง
ใส่ไว้นี้เวลาหนู ไปเชิญพี่ต่ายมาเล่นดิ
จริงๆบ้านเราอ่ะมีอยู่3ตัว อีกตัวหนึ่งชื่อโจโจ้แต่ตายไปนานแล้วตายไปหลายปีแล้ว
เชิญพี่ต่ายมาเล่น
ลองไปหาแถวๆนู้น
เอ้ยพี่โจโจ้
โจโจ้อ่ะเขาจับไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ
เขา คนคือหนีบเจ็บมากเลย คือมันหนีบเจ็บมาก
เราว่านะคะทุกคน นุ่มนิ่มอ่ะอาจจะ
น้องปูน่ารักมาก
นุ่มนิ่มอาจจะโดน
น้องปูน่ารักมากเลยนะคะน้องปูเนี่ยเดี๋ยวมาดูน้องปู ให้ท่านผู้ชมดูน้องปู
น้องปูของเรานะคะ ตอนนี้นะคะนุ่มนิ่มของ
สรุปน้องชื่ออะไรวะเนยเขาจำชื่อน้องไม่ได้แล้ว
ปุ๊กปิ๊ก
กระต่ายปุกปักปุกปิ๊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 ก
เราว่านะคะนุ่มนิ่มน่าจะโดนอะไรวะ
อย่ากัดแล้ว
น่าจะโดนอะไรวะ
ตัวเงินตัวทองนะคะ
ตัวเงินตัวทองกัดนะคะ
ฝากถือหน่อยได้ไหมคะแป๊บหนึ่ง เจ้าน้องมาอีกฝั่งนึงค่ะ
นี่มดเต็มเลยตรงเนี้ย
ไม่ต้องกลัวนะคะน้องกัด30 นาทีมันตายค่ะ
โอ้โห อันนี้คือก้านน้องใช่ไหมน่ะ
ใช่ค่ะ
เอ็งหักเหรอ
นะ
กับชนธิดา
เอานี้เข้าไปหน่อยเลย
ก็ไปดูกัน
อ๋อไม่เป็นไรละ
เลยนะคะ แล้วก็จะหาตานะคะ เอ้ยหาน้อง นุ่มนิ่มนะคะ ตัวนี้ที่มันหายไปเนี่ยคือแบบเรารักมากๆ แล้วส่วนตัวนี้คืออุ่มอิ่มนะคะ ตัวนี้ชื่ออุ่มอิ่ม อันตัวนี้ชื่ออุ่มอิ่มนะคะ อีกตัวหนึ่งนุ่มนิ่มหายอ่ะ นุ่มนิ่มหายไปดูหลังบ้านไหมเผื่อมันจะนอน ฮะ
เดี๋ยวไม่รู้มีเดี๋ยวเราไปดูหลังบ้าน
ยังมีเวลามาสนุกนอนหมาหาย เดี๋ยวเราก็จะตามหาต่อนะจ๊ะ ตัวนี้มีไหมโอ้ยเราไม่ได้ตัวเล็กขนาดนั้น
น้องไม่ได้ตัวเล็กนะคะน้องตัวใหญ่มาก
ถ้าทุกคนเห็นตอนทุกคนสามารถย้อนไปดูตอนที่เราถ่ายคลิปเต้นนะคะ ย้อนไปดูเลยค่ะ
น้องก็จะอยู่นะคะ
น่าจะมีน้องเดินผ่านไปบ้างเลยค่ะ
ทุกคนค่ะตอนกลางวันนะคะทุกคน ที่นี่แหละค่ะนอนอยู่ใช่ไหมคะได้ยินเสียงน้องอะเห่าอะไรไม่รู้เลยค่ะแต่ว่าก็เห็น30 นาทีนะคะเรา
ทุกคนแต่เดี๋ยวเราจะพาไปแต่ตอนนี้นะคะนุ่มนิ่ม
วิ่ง ค่ะ ก็ตอนนี้เราเดินเท่าไหร่นะคะก็หาไม่เจอเลยค่ะ ตอนนี้กำลังหาน้องอยู่นะ พี่การ
หมาหาย
โอ้โหใครรู้ก่อนพี่พวกเรารู้ก่อนอ่ะ
มันหายไปก่อนปีใหม่แล้วอะค่ะทุกคนเราก็เพิ่งมารู้วันนี้นะคะว่านุ่มนิ่มหายไปไหน หาไม่เจอเลยนะ ใต้ท้องรถอะดูยัง
ไม่มีหรอก
เฮ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอะ
เฮ้ยน้องอยู่ใต้น้ำ
ไม่ใช่
คืออะไรอะเป็นกอง
หมาดำปากดำอุ้ยตกใจนึกว่าเจอน้องแล้ว
เฮ้ยอะไรเป็นแบบตรงนั้นอะ ไม่ใช่ว่ะ ไอ้เหี้ย ใครมาเสียไว้ตรงนี้วะเนี่ยอยากตบจริงๆเลย อุ้ยน้ำมันขึ้นทุกคน
เฮ้ย
น้องอยู่ใต้น้ำหรือเปล่าวะ
ไม่อยู่หรอก
น้องพี่กันบอกว่าน้ำมันลึกมาก ใช่ไหม น้ำมันลึกมากพี่ก็อยากลอง
พี่กันบอกว่าน้ำมันลึกมากไอ้นุ่มนี่มันชอบไปนอนตรงนั้นแหละ สาเหตุเราก็ยังไม่รู้สาเหตุนะคะว่าหมา
เราได้สาเหตุแล้วนะคะว่าน้องชอบไปนอนในน้ำค่ะ
ไม่ใช่
เอาก็ได้สาเหตุ
ไม่ชอบมันชอบไปนอนตรงนั้นเลยไม่ปกติมันจะมานอนแถวๆนี้เว้ย
ใช่ เดี๋ยวเขาอาจจะลองแหย่ลงไปว่าลึกแค่ไหน
เออ
ไม่ลึก
โอ้ไม่ลึก
ไม่ลึกนะ
ไม่ลึกนะ ไม่ลึก
ไม่ลึกมาดูดิเนี่ย
ไม่ลึก
เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ไม่ลึกเลยแล้วมีฟองด้วยนะ ฟองอะไรทุกคน
เดี๋ยวพวกเราไปตามหาอยู่ตรงนู้นก่อนไหม
เฮ้ยไปดูใต้ท้องรถคนอื่นอุ้ยตกใจ
ไม่มีฝั่งนั้นก็ไม่มีมาดูดิก้ามันไม่ได้ลึกเลยก้าว
พี่กันบอก ไปดูใต้ท้องรถ
ไม่ม
อย่าตบเลี ย ไม่มีนะรถนายาไม่มี
มันก็ไม่ลึกนะ
พี่กันยืนหัด
มันก็ไม่ลึกค่ะ
ตอนนี้นะคะทุกคนก็
ไม่ลึกนะคะถ้าเราลงไปก็มีหัวค่ะ นั่นแหละค่ะ
ไม่มีอะค่ะทุกคน
ใต้ท้องรถพยาดูยัง
ดูแล้ว
ไปดูฝั่งนู้นไหม ไม่ตรงนี้เรากำลังหา
ฝั่งนี้ล่ะ
ใต้รถตาล่ะมีไหม
ไม่มีอะ
ไม่มี
ไปดูรถตาอีกคันนึง
นุ่มนิ่ม
นุ่มนิ่ม
เรียกหา นุ่มนิ่ม
ปกติมันก็ชอบไปอยู่ในป่าตรงนั้นเนาะ
นุ่มนิ่ม
นุ่มนิ่ม ดูดิไม่มี
นุ่มนิ่มลูก
นุ่มนิ่มหนูอยู่ไหน
นุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม
เราลองไปดูสี่แยกตรงนั้นไหม
เดี๋ยวเราหาแถวๆนี้ก่อน
นี
ไปเล่นในน้ำก็ได้
ม
นิ่ม
ตัวนั้นเขารักมากเลยนะ
นิ่ม นิ่ม
ตัวที่มันชื่อนุ่มนิ่มมาเขารักมันมากเลยนะ
ทุกคนคือตอนนี้นะคะหาน้องไม่เจอเลยค่ะ นุ่มนิ่ม
นิ่ม
ถ้าเรียกอ่ะมันจะมาแล้ว ถ้าเราทำเสียงแบบเนี้ย น้องก็จะมาแล้ว
เขาทำเงี้ยเขาทำเงี้ย
น้องก็จะมาแล้ว
มันก็มา ไอ้ก้าวที่กินแอปเปิ้ลแล้วก็ไอ้นี่เนาะ
กินไม่หมด
เอามาลูกทำไมลูกใหญ่ๆแล้วก็มาทิ้งตรงนี้
นิ่ม
นิ่ม
นิ่มนิ่ม หนูอยู่ไหน
ไปดูกลางสี่แยกตรงนั้นปะ
นิ่ม เรียกว่าสี่แยก
เอ้ยสามแยก ต่อไปก็ค่อยไปดู
สี่แยกเดี๋ยวเราเข้าไปดูใต้ท้องรถตานะเรามองไปไม่มี เนี่ยเรามองตรงเนี้ยเราไม่มี
อืม
นิ่ม
นิ่ม
เรียกตรงนี้ดิ
นิ
นิ่
่
ม
ม
เดินเข้ามาเลย
นิ่มนิ่มนิ่ม
นิ่ม นิ่ม เดินเข้ามาดิ นิ่ม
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 ไม่น่าอยู่อ่ะมาเหอะ มาเหอะ
นิ่ม ไม่มีอ่ะ ถ้าน้องอยู่อ่ะน้องอ่ะต้องออกมาแล้ว
ถ้าน้ำมันหายไปถ้า
นิ่ม
เขาตกใจเขาก็นึกว่าเจอมาแล้ว
นี่ลองไปดูตรงนั้นป่ะ นั่นน่ะน้องอ่ะนิ่ม
ไม่มีอ่ะ
นิ่ม
นิ่ม
ไม่มี นิ่ม นิ่ม นิ่มเอ็งก็เรียกดิ
นิ่มนิ่ม
นิ่ม
นี่
กระรอกเนยเนยเนยกระรอกกระรอก
นี่ เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
นิ่ม นิ่ม น้องอาจจะอยู่ตรงนี้เว้ยถ้าน้องอยู่น้องต้องออกมาแล้ว เขาเห็นอุบอิ๋ม
ฮะ
พี่กันเดาเอาเว้ย ใช่ไหมพี่กัน พี่กันเดาเอาใช่ไหม
ตายจริง
พี่กันเห็นเหรอ
เห็น
อยู่ตรงไหน
นู่นน่ะอยู่ในป่าตรงนู้นน่ะ
มันตายเพราะอะไรพี่
เหี้ย
ทุกคนตอนนี้หมาเราก็ตายแล้วนะคะ
พี่กันรู้ได้ไง
ไม่เห็น
เห็นตรงไหนอะ
ตรงนู้นไงตรงที่เขานั่งกินเหล้ากันตรงแม่นั่นอยู่ในป่านั่นแหละ
ภาพ
เหรอพาเราไปดูได้ไหม
ก็ไปดูดิ
ตรงไหนล่ะพาไปดู
ก็เรามองไปไม่เห็นเลย
ก็ไม่เห็นไงป่ามันเยอะขนาดนั้น
แล้วพี่กันเห็นได้ไง
พุงไม้มันขยับ
อาจจะเป็นเหี้ยก็ได้
เหี้ยมา
กัดไง เอ๊ะ ไปหาต่อ
นิ่ม
นี่
หมามันเห่าในป่าเว้ยพี่
ใช่
เห็นได้อุ้มอิมมันเห่าในป่า
เจอกันเหรอ
ไอ้เหี้ยกัดซ้ายหรอก
พี่ตาดูได้ไง
แล้วเราจะมาขี่อะไรตามหนูเนี่ย
เราตามหาน้องนิ่มก่อน
อะ
เบรกมีเบรกแล้ว
ทำไมต้นมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
นุ่มนิ่ม
ไม่รู้ดิมันแห้งหมดแล้วมั้ง
นุ่มนิ่มหนูอยู่ไหม นุ่มนิ่ม
ถ้าชาติหน้าเกิด ถ้าหนูเกิดชาติหน้าขอให้มาเป็นน้องพี่อีกนะ
เหนื่อยเหนื่อย เหนื่อยเขาขยายกัน ดูลูกกันแล้วตกลงมา นุ่มนิ่มหรือว่าอยู่ตรงนั้น
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี นิ่ม หมาขึ้นรถได้ปะ หมาพวน นิ่มต้องอยู่ที่ไหนสักทีสินิ่มอะ นิ่ม
ถ้ามันตายแล้วจริงๆสาบานขอให้เกิดถ้ามันเกิดชาติหน้าขอให้มาเป็นน้องเขาอีก สาบานเลย ถ้ามันตายจริงขอให้
แล้วก็ตั้งชื่อว่านิ่ม
ถ้าน้องตายจริงขอให้น้อง มาอยู่ในความฝันเขา3 วันติด
เขาก็เหมือนกันสาบานเหมือนกัน
สาบาน
ถ้าน้องอยู่จริง ถ้าน้องยังอยู่แล้วก็
ถ้าน้องยังอยู่ถ้าน้องไม่มาเข้าฝันแสดงว่าน้องยังอยู่แต่ถ้าน้องเข้าฝันแสดงว่าน้องไม่อยู่แล้วเกิดชาติหน้าขอให้มาเป็นน้องของพี่อีกนะ
เกิดชาติหน้าก็เป็นน้องพี่เหมือนกัน
สาบานสาบานเลยค่ะสาบานสาบานสาบานค่ะ
บ้านนะ สาบานไประวังรถนะ ระวังเหยียบขี้หมา นะ
ขอให้น้องมาเกิด น้องต้องมา
ป้าเห็นนิ่มไหม
ฮะ
นิ่ม
ไม่เห็นหลายวันแล้ว
มันก็ไม่เห็นเหมือนกันไม่รู้ว่าน้องหายไปไหน
น้องโดนเที่ยวกับ
หายไปจะเป็นอาทิตย์แล้ว
โอ้โห
ไม่น้องไม่ได้หายไปเป็นอาทิตย์น้องหายเยอะกว่านั้นน่ะ น้องหายตั้งแต่ก่อนปีใหม่แล้ว แต่เขาเพิ่งมารู้วันนี้แม่เขาบอกว่าน้องหายไปก่อนปีใหม่แล้ว
เราต้องไปหาน้องในป่าเว้ย พี่กูขี่สเก็ตบอร์ดสงามจริงๆเลย เขาหาหมากันไอ้นี่ยังมาเล่นสเก็ตบอร์ดเลย
พี่บอกว่าน้ำในตรงนั้นมันลึกไม่เห็นลึกเลย
หนูยองแย่ไม้ลงไปไม่เห็นลึกเลย
พวกเองก็เชื่อพี่เขเนาะ
เนี่ยเดี๋ยวหนูแย่ไม้ให้ดู
ปล่อยน้ำเน่มอยู่ตรงนี้ ปล่อยน้ำเน่มไปอยู่ตรงนู้น
พี่พวกพี่ไปดูกันแล้ว
นี่นะพี่เนี่ย น้ำแค่นี้เอง
ลึกไหมล่ะ
ไม่ลึกนะ
ลองดู
ดู
เดี๋ยวพี่กันเสียบลงไปอ่ะ
มันเป็นดินไงข้างล่าง
ใช่
ปรับได้อีเหี้ย
เฮ้ย มันน้ำมันขึ้นไงพี่ตอนเย็นแล้วอ่ะ โอ้โห
แล้วก็มีฟองออกมาด้วยนะ
ไม่ข้างล่างเป็นดินอ่ะ ถ้ามันเป็นดินอ่อนอ่ะถ้าเราเหยียบลงไปอ่ะ
ลูบ
หลุบเลยเพราะว่าจะไปอยู่ใต้นั้น
นั่นแหละพี่บอกว่าถึงมันลึกไงพี่ก็เลยบอกว่ามันลึก
ไหนพี่กำลังเหยียบมาโอ้โห ลึกมากอุ้ยยังไงพี่
เราก็ จะไปหาน้องหลัง
บอกว่ามันตายไปแล้วไง
พี่ก็พาพวกเราไปดูดิ
จะถ่ายวิดีโอทำไมไม่มีใครติดตามเองหรอก
ก็หาน้องไงเนี่ย
ช่วยพยานได้เลยว่า มันหมาหาย ถ้ามันตาย
ถ้าน้องอยู่จริงอ่ะน้องก็ต้อง
หยุดก่อน ถ้า หมาถ้านุ่มนิ่มตายจริงสาบานเลยขอให้มัน
ก็ ไอต่อไปเก็บไว้พี่หน่อย
มาเข้าฝันหนู
เอาไปเก็บไว้หน่อย
ไปหาหลังบ้าน
ไม่นายน้องปูเขาหายไปไหนวะ
เอ้าอ้าว
อีปูตกท่อตาย
ปูหาย
อีปูตกท่อแล้ว
ไหนไหนลองเปิดดิ ปูหายเฉย
ปูตกท่อแล้ว
เออเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เดี๋ยวดิ
มันมีอีกชั้น
มั้งพี่เหรอ
ไม่นะ
ไม่
พี่ไม่รู้พี่ไม่รู้
หนูวางไว้ตรงนี้
พี่ไม่รู้
เนี่ย
ปูหายอีก
ทำไมเองไม่ปิดฝา
เอ้าหนูจะปิดฝาได้ไงน้องก็หายใจไม่ออกตาย เอ้าเหี้ย
น้องดื้อจริงๆ
นั่นดิน้องดื้อจริงๆเลย
หาน้องที่เนยอ่านน้องจะไปอยู่ตกท่อแล้ว
ตก พี่กันเห็นเหรอ
ในป่าถามอย่างนั้นน่ะ
ไม่รู้ดิ
ฮะ
กินแล้ว หมูฝอย
พี่กันเห็นเหรอ
หมูใครเอามาให้วะ
ไม่เห็น อะไรพี่เห็น
ไม่เห็นแล้วพี่บอกว่ามันตายโอ้ ขอให้น้องปูไปเข้าฝันได้ถ้าน้องตายจริงถ้าน้องหาจริง อุ้ยแต่น้องตัวเล็กมากๆเลยนะน้องดื้อแต่ตัวไอตัวก่อนไม่เห็นดื้อเลย
เออ
เรื่องอะไรสำคัญกว่าวะหมาปู
โอ้ยทั้งสองตัวแหละ
ปะได้หาต่อ
เขาต้องเห็น
จะหาทำไมเขาบอกว่าตายแล้วก็คือตาย จะหาทำไม
พี่เห็นเหรอ ถ้าน้องปูอยู่จริงอ่ะถ้าอยู่ใต้เนี้ยขอให้พี่จมถ้าพี่ตัวเล็กพี่จะจมน้ำลงไปหาหนู
โอ้ยว่ายน้ำไม่เป็นตาย
ไปลองดูหลังบ้านกันว่าตอนแรก
ไม่มีไงก็บอกว่าไม่มีก็คือไม่มี
พี่ก็พาหนูไปพวกดูดิ
ก็นายมันอยู่ในป่าพวกเองจะบุกตะลุยลงเลยเหรอ
ไป
ไปบ่ปิ้งไว้ปิ้งบ่ได้ฮะบ่มีใช้ต่างหาก
ตรงนี้เหรอ ฮะ
ไปสิขายเขา ทับใส่จุงแล้วก็
เนี่ยเองค้นเอาไม้ตรงนี้ออกเลยเองก็หาแถวๆนั้นน่ะมีชัวร์
มันอยู่ตรงนั้นเหรอ
พวกไม้มันขยับแถวๆนั้นแหละ ถ้าพวกเองเอาไม้พวกนี้
จริงเหรอ
อัน
ออกได้เนี่ย
นี้ยายปุ้ย
เอง ง มหาดูอ่ะรับรองเองเห็นแน่
จริงเหรอ
แล้วพี่เห็นได้ไงว่ามันตาย
ก็เห็นพวกไม้มันขยับอยู่ตรงนั้นปกติไอ้นุ่มนี่มันชอบนอนแถวๆนั้น
อาจจะเป็นเพี้ยก็ได้นะพี่
ปกติไอ้นุ่มนี่มันชอบเนี่ยนอนแถวนั้น
เออ
เองก็ค้นหาเอาไม้ออกแล้วพวกเองก็หา
เลย
ถ้ามันไม่เชื่อ
ไปหอดบ้านขามบ้านขาม
บอกว่าตายก็คือตาย
ตลาดเจ๊อ้วนก็บ่มี
ตอนนี้น้องก็ตายแล้ว
ไปมารวยก็มีเจ้าเดียวก็บ่มี
เองก็ไปค้นหาดูดิ ใจตี
ก็จะได้เป็นนางฟ้าไปหา
ไปแล้วขอซื้อไก่มาเอาแล้ว
ไก่มีตัวหนึงดี
ด้ามานี่หน่อย
มาเดี๋ยวใส่ให้
เอ็งไม่เสียใจเหรอที่น้องปูหายอ่ะ
เพราะว่าข่อยเหม็นหมาคักๆเลยหมานั่นแหละมันเริ่มเน่าแล้ว
เห็นหมาละ เริ่มมันเริ่มสู้แล้ว
เออมันเริ่มอันนี้แล้ว
อยู่หมองไหนกันแน่เดี๋ยวนี้
นี่ในนี่ละ
นี่ในป่าเนี่ยละ
เพราะว่าหมองน้อยมันนี่มองนี่หมองพ่อใหญ่
บ่มันพ่อใหญ่ทับไปนี่บ่
มองพ่อใหญ่เอาไม้ทับนี่มันมักนอนลงอ่ะ
แต่ว่าข่อยก็ตกลงสามรอบได้เหยียบน้ำปูดปูด
แม่นบ่
เออเขาไม่เห็น
มันหาย
มองนอนผม หูจักรู้มันนอนอยู่ไสล่ะน่ะมันนอนอยู่ป่าน่ะแหละอยู่หมองเหยียดทับแต่บ่เห็นมัน
มึงจะคัดมันไว้บ่
บ่ อ่ะมันหายไปหาหกมือแล้ว
หายตั้งแต่ก่อนปีใหม่
เจอหางหรืองูนะ
เออแต่ว่าเล่าที่แรกเข้าใจว่าพี่เหลือมซัดไปเบิดถ้าพี่เหลือมเจอบ่เหลือดอก ตัวเฮ่มันอยู่ใกล้คนมันเลยบ่กล้าไง
เขาซื้ออันละ 90 บาทไปบัดนี้เขาจะขึ้น
อะไรนะเทอะไรนะ
เฮ้ยไปดูกับป้าฝนเร็ว
อันละ
ไม่มีหรอก
ป้าฝนเห็นศพมันไหมอ่ะ
อันละ
ตอนนี้หนูมาดูแล้วมันไม่มีเลยอ่ะ
สายหน้าบาทก็มี
หัวเราะอะไรพี่กัน
นางฟ้า นางฟ้ามันเกิด ทีไม่ตกกระเดิด